括厕所在内的所有地方，全程禁止吸烟。如果违反规定，将被。
อันนี้มันสายน้ำคานเนาะ สายน้ำคานหลวงพระบาง สายน้ำคานลงใส่ไหลลงใส่น้ำโขง อ๋อ คนขาขึ้นหลายขนาดหลวงพระบาง หลายขนาดเลย ว้าว เต็มเลย
ไม่จืด
อืม หน้าเตย ลงไป ไป เป้า เล่นเล่นเล่น เล่นเล่น ขึ้นรถตู้ต่อ ส่วนเมื่อกี้แล่นมารถเกือบบ่ทันเมื่อกี้นี่ จะต้นเพิ่ง รถมีจำกัดนะหมดเลยแล้วหมดเลยเนาะ เห็นบ่ เคยมารถมีจำกัดหมดแล้วหมดเลยบ่ โอ้หาเคยมานี่ นี่เดี๋ยวคนเคยมา ถามว่ารถมีจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยมาต้นเพิ่ง ถ้าบ่ทันรถเป็นมื้อเช้าได้มาใหม่ได้นอนอยู่นี่ค้างคืน คันมาบ่ทันรถอีกแล้วเลยได้นอนนี่แล้วมันบ่ได้มา เอากายจุดละ <laughs> ถ่ายยังบ่ทัน ไวเกิน ถ่ายจะบ่ทันเนาะไกลเกิน ไวเกินเลเวลเกินเลเวลเนาะ ตอนนี้รถไฟหยุดชั่วคราวเนาะ มีรถไฟสวนมาเลยจอดชั่วคราว การแล้วกินนี้แป๊บเดียว เกือบถ่ายบ่ทันเห็นแวบเดียวนะ ไกลแล้วก็ไปต่อวันนี้ ยังบ่ไปเนาะ ตอนนี้ฮอดบ้านฮอดเมืองเชียงเงินเนาะแขวงหลวงพระบาง จุดนี้อ้อมรอบด้วยภูผาป่าไม้เต็มเนาะ ฝั่งนี้ก็ภูผา เขียวขนาด เขียวงามเนาะ ไปแล้วไปแล้วเดินทางแล้ว ขี่รถสวนมาเมื่อชีวิตแล้วเดินทางกันต่อ ฮอดประมาณ ฮอดอันวัดนาเตยจักโมงประมาณสองโมงเนาะ สองโมงปลายนิดนึง หลังจากฮอดนาเตยก็สินั่งรถตู้ไป ต้นเพิงต่ออีก น่าจะฮอดประมาณสิบโมงกลางคืนเนาะฮอดต้นเพิง ยังไกลเติบเพื่อสิฮอด อันนี้มันสายน้ำคานเนาะ สายน้ำคานหลวงพระบาง สายน้ำคานลงใส่ไหลลงใส่น้ำของ บ้านเชียงคาน น้ำคาน แห้งครับ น้ำแห้งหลายเนาะย่างข้ามกันได้นี่ตื้นหนึ่ง แห้งหลายแล้ว
อันขึ้นก็ทำ
อืม เราปล่อยเคลื่อนแล้วจะขึ้นหลายอัดเคลื่อนน้ำแห้ง โอ้ยบาจะตีนผาลิงอยจะตีนผาเลยนะ
请收拾好您的行李物品，做好下车准备。
ตอนนี้มาฮอดสถานีรถไฟหลวงพระบางกันแล้ว
列车到站时，请不要慌忙，
ฮอดหลวงพระบางแล้ว
等列车停稳后再下车，
แต่เรายังบ่ฮอดเนาะนาเตยบ่อนเราอยู่
以免发生危险。Ladies and gentlemen, the train is arriving at Luang Prabang Station. The passenger who will get off the train at Luang Prabang Station, please take all your belongings and wait at the departure door. เฮียนผู้โดยสารเชิญทราบ ขบวนรถไฟแม่นใกล้จะฮอดสถานีหลวงพระบางแล้ว
มันอยู่เวียงจักปีละ
เฮียนท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีหลวงพระบาง กรุณาเตรียมสัมภาระของท่านไว้ให้ดีก่อนที่จะลงรถ
ปีปลาย อยู่แข่งไหนก่อนจะอยู่บ้านบ้านเกิด
และมายืนรอท่าที่หน้าประตูทางออก
อ่า
เนื่องจากการจอดรถอยู่สถานีมีเวลาที่สั้น
ซำเหนือ อยู่
ขณะที่ก้าวลงจากรถเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ
ซัมเตอร์วะ มีมีหมู่อยู่ซัมเตอร์นะ
女士们、先生们，
ไปลิ้น
列车马上就要到达琅勃拉邦车站了，请在琅勃拉邦车站下车的旅客收拾好您的行李物品，做好下车准备。
เพราะมันหนาว ยามหนาวอะโคตรหนาวเลยเนาะ เออ บ้านเจ้าก็หนาวแม่นบ่
列车到站时，请不要慌忙，等列车停稳后再下车，
บ้านเจ้าก็หนาวแฮงบ่ อยู่ซำเหนือซัมเตอร์หนาวบ่หนาวเนาะ
以免发生危险。
อันดอกอันซากุ ระอันอยู่เมืองใด
Ladies and gentlemen, the train is arriving at Luang Prabang Station.
เมืองไซเคยไปเหรอ
The passenger who will get
อยู่ไกลบ่บ้านเจ้า
off the train
ไกลเนาะ
at Luang Prabang Station,
ยามหนาว แน่นอนไปเดือนสิบสอง
please take all your belongings and
เนาะ อ๋อ จะไปเบิ่งอยู่
wait at the departure door.
ดอกซากุระบาน
เฮียนผู้โดยสารเชิญทราบ ขบวนรถไฟแม่นใกล้ฮอดสถานีหลวงพระบางแล้ว 女士们、先生们，列车已经到达琅勃拉邦车站了。
แดด โอ้เดี๋ยวมันแห้งเลย
Ladies and gentlemen, the train is now arriving at Luang Prabang Station.
หลวงพระบางแล้ว รอบางต่อไปก็ อันนั้นนาเตยบ่แม่นบ่ <laughs> บ่เคยมาเออคือกัน
เคยขี่ รถไฟก็บ่เคยขี่ค่ะแต่
หลายอยู่คนโอ้คนหลายขนาดอ๋อคนขาขึ้นหลายขนาดหลวงพระบางหลายขนาดเลย
เอ๊ะ
ว้าว เต็มเลย
ต่างประเทศก็หลาย
ไม่จืด
อืมหลายต่างประเทศเลยมาเที่ยวหลวงพระบางคนลาวส่วนหน่อยเนาะมันเดี๋ยวต่างประเทศเกาหลีน่ะหลายไอ้จัวน้อยก็มี สันแล้วบ่สันเพศแล้วบ่ <laughs> สันเพศแล้วหิวข้าวจัวน้อย
สั่นก็
เออลักกินเลยนะลักกินข้าว
คือตึงว่ะ
โอ้หลายเนาะอยู่เป็นป้องเลยเนาะเป็นเออตามเบอร์เนาะ
อืมหลายคน
อะไรมีแต่ต่างประเทศ
สี่สิบเอ็ดเฮาก็ตั้งตั้งดาวเอา
ต่าง
โอ้พระสงฆ์
ไปสั่นก่อน
ไอ้หนุ่มผมยาว ก็มีแต่เกาหลีจีน คนลาวน้อยเดียว
括厕所在内的所有地方，全程禁止吸烟。如果违反规定，将被罚款。感谢您的配合。
ไปลงบ่นี่ฮอดแล้วหน้าเตยลงไปไปเปล่าเล่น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 ขึ้นรถตู้ต่อไปขึ้นรถตู้ต่อไปต้นเทิงก่อนเนาะไปเล่นเล่นไปหันเด้ไปหันรถเด้
รู้สึกว่าภูมิใจก็ได้ออกมาจากรถนี้ได้
ตอนนี้ลงจากรถไฟที่ไปขึ้น รถตู้ไปต้นเพิ่งต่อครับผู้ชม เพื่อสิมาฮอด ไกลเติบ โอ้คนบักหลายลงรถ คนลงหลายฮะเลย ที่แล่นมารถเกือบบ่ทันเมื่อกี้นี่ ไปต้นเพิ่ง รถมีจำกัดนะหมดเลยแล้วหมดเลยเนาะ เห็นบ่ เคยมันรถมีจำกัดหมดแล้วหมดเลยบ่ โอ้หาเคยมานี่ นี่เดี๋ยวคนเคยมา
คือหยัง
ถามว่ารถมีจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยมาต้นเพิ่ง ถ้าบ่ทันรถเป็นมื้อเช้าได้มาใหม่ได้นอนอยู่นี่ค้างคืน คันมาบ่ทันรถอีกแล้วเลยได้นอนนี่แล้ววันนี้บ่ได้มา รถมีจำกัด ไปต้นเพิ่งคนเท่าไหร่
อันนี้มีคนนั่งบ่
นี่มีคนหนึ่ง คนเท่าไหร่ไปต้นเพิ่ง
คนละสามแสนสิบพัน
สามเสียนไว้ว่ะสองคน
บ่ได้ ราคาบริษัท จะซื้อหยัง
ซื้อโน้ต สามแสนไว้ว่ะรถให้สามจิบ
มันแม่นบริษัทราคาบริษัทเลยลดบ่ได้
สองคนนี้นี่ ซื้อเทิร์น
สามแสนสิบพัน
โน้ตกับเทิร์น สามแสนชิป
ซื้อหยังพวกนั้น
เทิร์น
เว้ยเอากระไป
ซื้อเทิร์นเท้าเทิร์น
เออจดอันจดให้เลยไหมเราอันที่จ่ายเงินเราจะเข้าห้องน้ำ
จะซื้อหยัง
ซื้อใน ซื้อวันไหน
คนเดียวบ่
เท่าไหร่ก็อืมเท่าไหร่ก็
คนละสามแสนสิบ
อัดนี่ รถเป็นเพิ่งมันจะคันกับ
ฮะ นี่คันนี้คนลงรถอ่ะพุ่นพุ่น โอเคนะส่วนเมื่อกี้มาฮอด มาฮอดนี่ให้มาแวะกินข้าว
มาแล้วกันคะเนี่ยเป็นลูกวะ
อ๋อ
เป็นลูกชายวะ
แม่นลูก น้องน้องม่วนน้องของมู่พาน้องมาส่งกัน อันนี้บาสเลยนี่
น้ำเงิน
น้ำเงินยังโดดบ่ฮอด
ไอ้มีถุงยาง
สามชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมงแล้วฮอด ประมาณสามชั่วโมงฮอด ร้านอาหารน้ำเงิน
เอาไว้ได้
ประมาณแปดเก้าโมงเนาะฮอดเนาะ ฮอดต้นครึ่ง นี่รถมาจอดกินข้าวอยู่นี่ร้านอาหาร น้ำเงิน สถานี รถ ซุปเปอร์มาร์เก็ต นี่ก็คนมาหลายครับถ้าขึ้นรถเป็นแถวอยู่นี่